สวัสดีค่ะ พี่น้อง คนรอมาอีกแล้ว
อัต
น้องบ่มาข่อยกระโทษน้ำด้วยจ้ะ <laughs> เขายากมาได้ไกลเขามา
อืม
เป็นไงบ้างคะวันนี้วันนี้
อร่อย เปรี้ยวเผ็ดเค็ม ละมุน
วันนี้ละมุน
ละลายในปาก ลิ้นไม่ได้ใช้งานเลยมันละลายก่อน ไม่หยาบเหมือนเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนนี้หยาบมากเลยวัวแก่วัวเฒ่าเมื่อคืนอ่ะ
แต่เมื่อคืนหยาบแล้วแต่เมื่อคืนหมดไหมคะ
หมดนะ
หมดนะ
จะว่าทีบัวท้องมันจะหนาขึ้นเนาะหยาบหลายงานและกามขึ้นหน้ามันเนี่ย
มีคนมาคอมเมนต์มารู้แล้วว่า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  บอสเลอเพราะอะไรไม่ใช่เพราะกล้วยของมามีแน่นอนเนื้อว่าสันเนื้อหยาบว่าสัน
หยาบหยาบมากหยาบมาก หยาบจริงๆรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะกินไปแล้ว
พี่น้องอันนี้ละมุนละมุนอีหลีค่ะยำสบายนาง
ใครมาปาดฟ้าขวดวางไว้ตรงนี้น่ะ เป็นมันโบกเนาะ
น้องสาวเพิ่นเป็นผู้หัวขวน
ห้องนี้เขากินน้ำแก้วเล็กกัน
ไม่ค่ะกินใครกินมัน
ไม่อร่อยจังมิตู่
อร่อยไหมคะ
กินยังกับเสียบนี่ไงนี่
น่ะ อันน้องไม่ได้ย่องกินนี่พี่น้อง พี่ตู่ตั้งเฮ็ดแซ่บ
มาไทยโดด เรียนจบนักข่าวมาก
ดึก ดึกดึกดึกมาเสียนันดิสิจีนเช็ดอันไม่ดึกหรอกสักพักอืมสักพัก
ไม่ไม่ไม่ดื่มไม่ไม่ใช่คนชอบดื่ม
เอาสดน้ำซื่อๆแล้วอย่ากิน เจ้าห่อนน่ะ สะอ่อนส่งผมนะสู ส่งรออีหลีปะ เออให้น้องกินก่อนเด้อจ้า
นิ้วเขาแห้งไหมมึงซ้ำ
น้องเป็นคนอายอายอ้าปากจ้าบ่เป็นหยัง
บ่บ่ค่อยอันนี่ไปแล้วเวลาทายน้องบ่ค่อยอันอยากอ้าปากน้องอยากอายนะครับ
แมน ใส่หัวแล้วอีหลา เพื่อนธิดาใส่หัวแล้วค่ะโอเคค่ะแซ่บแซ่บยำสบายนางค่ะ
ไม่เกี่ยวกับไปแล้ว เอาว่างก่อนว่างไปเลยฟัง
มีทำอะไรให้กินคะ
ยำสะใบายนางอร่อยมาก
อร่อยมาก อืมแซ่บพี่น้องบ่แซ่บจังไดพุ่นพี่น้องหมดแหละ ถ้าว่าหมดไปว่าซั่น เก็บไว้อยู่ ตอนยังไม่ร้องเพลงไม่ให้กินเยอะค่ะเดี๋ยว
แต่ว่าแน่นมากแล้วตอนนี้
มันแน่นท้องเลยร้องยากแต่แซ่บมากใช่ไหม ไปตลาดไงไปตลาดวันนี้ซื้อมาสองกิโล แซ่บแซ่บแซ่บ